สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเอมิลี่ ฉันเป็นพิธีกรเสมือน โรงพยาบาลจักษุรัตนินจะมาช่วยให้ข้อมูลต่างๆแก่คุณ เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจและได้รับประโยชน์สูงสุดจากการรักษาด้วยยาฉีดเข้าวุ้นตา แพทย์ผู้รักษาของคุณและบุคลากรทางการแพทย์คือผู้ที่สามารถตอบทุกคำถามของคุณได้ดีที่สุด อย่างไรก็ตาม เราขอแนะนำให้คุณตั้งใจรับชมวิดีโอนี้ค่ะ ในวิดีโอนี้ เราจะพูดถึงข้อมูลพื้นฐานของดวงตาและโรคของคุณ โรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุชนิดที่มีหลอดเลือดงอกใหม่ หรือแบบเปียก หรือ เอ็น เอ เอ็ม ดี เป็นสาเหตุทั่วไปของการสูญเสียการมองเห็นในผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ยิ่งโรคลุกลามมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะสูญเสียการมองเห็นก็จะยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น โรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุชนิดนี้ เป็นโรคที่ต้องมีการดูแลและติดตามระยะยาวอย่างต่อเนื่อง อาจส่งผลต่อตาข้างเดียวหรือทั้งสองข้าง แต่จะส่งผลกระทบต่อส่วนกลางของการมองเห็นเท่านั้น จอประสาทตา หรือเรตินา เป็นชั้นที่อยู่ด้านหลังภายในดวงตา ทำหน้าที่บันทึกภาพที่เรามองเห็นและส่งไปยังสมอง จุดภาพชัดหรือมาคูล่า คือส่วนกลางของจอประสาทตา มีหน้าที่ในการมองเห็นที่คมชัดที่สุดของเรา ใช้เพื่ออ่านหนังสือ ขับรถ จดจำใบหน้าหรือสี และมองเห็นรายละเอียดต่างๆของวัตถุ การเสื่อมของจุดภาพชัด เกิดขึ้นเมื่อมีหลอดเลือดที่ผิดปกติเจริญเติบโตไปยังจุดภาพชัด ซึ่งอยู่บริเวณกลางจอประสาทตา เส้นเลือดที่ผิดปกติ อาจทำให้มีเลือดออกและของเหลวรั่วไหลเข้าไปที่ด้านหลังของดวงตา ทำให้เกิดการบวมของจอประสาทตา ซึ่งเป็นชั้นที่ไวต่อแสงและทำให้สูญเสียการมองเห็น วิดีโอส่วนถัดไป จะเป็นการอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุชนิดที่มีหลอดเลือดงอกใหม่ หรือ เอ็น เอ เอ็ม ดี ดวงตาที่มีสุขภาพดี โดยปกติหลอดเลือดจะนำเลือดมาหล่อเลี้ยงดวงตา ในโรค เอ็น เอ เอ็ม ดี มีโปรตีนสองประเภทที่ทำให้หลอดเลือดเกิดการรั่วไหลและการบวมในดวงตา คือ วี อี จี เอฟ และ แอง ทู โปรตีนเหล่านี้ทำให้หลอดเลือดที่ผิดปกติ เจริญเติบโต บวม และมีของเหลวรั่วไหล ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสียหายในดวงตาและการสูญเสียการมองเห็นได้ ต่อไป เรามาดูกันว่า โรคจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงอายุชนิดที่มีหลอดเลือดงอกใหม่ หรือ เอ็น เอ เอ็ม ดี จะมีอาการเป็นอย่างไร อาการที่พบบ่อยที่สุดคือมองเห็นช่องว่างหรือจุดมืดบอดปรากฏขึ้นในการมองเห็น มองเห็นสีดูซีดจางลง ตาพร่ามัว อาจเห็นวัตถุมีรูปร่าง ขนาด หรือสีที่ไม่ถูกต้อง เช่น มองเห็นเส้นตรงมีลักษณะโค้งงอหรือเป็นคลื่น มีความยากลำบากในการอ่านหนังสือ ขับรถ ดูทีวี หรือทำกิจวัตรประจำวัน เช่น ตัวหนังสือหายไปขณะที่อ่านหนังสือ ฉันหวังว่าข้อมูลในวิดีโอนี้จะช่วยทำให้คุณเข้าใจโรคของคุณได้มากขึ้น โปรดพูดคุยกับแพทย์ของคุณ หากคุณมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคและการรักษาของคุณ สวัสดีค่ะ